ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่อง AR4 นะฮะ คือวันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาประกาศนะครับผมคือตอนนี้ทีมผมกำลัง จะ รับคนเพิ่มนะครับเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะฮะ คือตอนนี้เนี่ย การเล่นเกมเนี่ยทั้งการสร้างบ้านการฟาร์มหาปืนการลงบังเกอร์ใหม่ลง kill box ตัดระเบิด หาชิ้นส่วน ซี โฟร์ นั่นนี่คือมันมันกำลังแบบ โหลดมาที่ผมโดยตรงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้าน คือมันเหนื่อยอ่ะ อืมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่ามันเหนื่อย ก็ คนที่ผมอยากได้เข้ามาก็อยากจะให้เข้ามา ช่วยฟาร์ม ก็ก็ปกติก็คือเล่นปกติแหละก็แบบช่วยกันหาของอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าถ้ายิงเก่งได้ก็ดี ไขได้ก็ดีตัดระเบิดได้ก็ดี แต่คืออยากให้เข้ามาช่วย support ตรงนี้ช่วยเข้ามาเสริมทีมให้มันแบบว่าให้มันแน่นให้มัน แข็งแกร่งมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้มันโหลดมาที่ผมจนแบบ เหนื่อยเลยอะผมบอกเลยว่า <laughs> เหนื่อยจริง แล้วก็สำหรับคนที่สนใจที่จะเข้าร่วมทีมจริงๆนะครับอันนี้สำคัญคืออยากให้ฟัง ที่ผมอธิบายในคลิปนี้ให้จบเพราะว่า ผมรับเข้ามาเนี่ยมันมัน มันไม่ใช่แค่เพื่อนเล่นเกมมันมันไม่ใช่แค่กลุ่มเล่นเกมแต่ว่ามัน มันคือครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลย อันนี้ผมพูด พูดจริงๆจากใจเลยนะแบบว่า อยากได้คนที่จริงใจยังไงก็ช่วยฟังให้จบแล้วก็ตัดสินใจดีๆ ที่ผมต้องออกมาทำคลิปรับคนแบบนี้นะครับผมคือ อยากได้เป็นคนที่แบบว่ารู้จักพวกเราในระดับหนึ่งดีกว่าอาจจะ ดูคลิปในช่องมาตลอดหรือว่าอะไรแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้ยึดแบบว่า ติดตามมาตั้งแต่ช่องเปิดหรือว่าอะไรเงี้ยนี่คือแบบว่า รู้จักพวกเราในระดับหนึ่งในการเล่นแล้วก็ คิดว่าในทีมเนี่ยมันสามารถเข้ากันได้นะกับตัวคุณเองอะทุกคนที่จะมาสมัครกันนะ แล้วก็ คือทีมเรา ไม่ได้แบบว่าเป็นแค่กลุ่มเล่นเกมอะ มันมันเป็นเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เนาะ มันก็เลยแบบว่าอยาก อยากได้คนที่แบบว่าจริงใจ จริงใจในที่นี้แบบว่า พูดว่าไงดีอะ คือครอบครัวเออแบบว่าพี่น้องอะไรเงี้ยมีอะไรเราช่วยกันนะเราแบบติดต่อตลอดมีอะไรคุยกันมีปัญหาคุยกันนะ ทั้งไม่ว่าจะในเกมในเกมปกติอยู่แล้วมีอะไรก็คุยกันแล้วก็เรื่องชีวิต ก็แบบว่ามีอะไรก็ปรึกษากันได้คุยกันได้มันก็ช่วยกันหาทางออกอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบว่าครอบครัวเล็กๆอีกครอบครัวหนึ่ง ที่ค่อนข้างจะสำคัญ ปัจจุบันคนที่เล่นด้วยกันมานานที่สุดก็น่าจะเกือบสี่ปีแล้วนะฮะคือตั้งแต่เล่นกันมา SCUM เล่นด้วยกันมาตลอด แบบว่าไม่ได้หายไปไหนเลยก็คือเกือบสี่ปีแล้ว แล้วคนที่เพิ่งเจอกันล่าสุดนะที่นับเวลาอยู่ด้วยกันได้ก็ประมาณ สองปีหรือสองปีนิดๆที่เล่นด้วยกันมาแบบว่าไม่ได้หายไปไหนเลย เราก็เล่นด้วยกันมาตลอด มันก็เลยกลายเป็น มันมันมากกว่ากลุ่มเล่นเกมอะเนาะมันก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่ามีอะไรเราเราคุยเราปรึกษากันตลอด มันก็มีเรื่องให้สะเทือนใจเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วคือพี่ในทีมมีปัญหา แล้วก็ตัดสินใจ จบชีวิตตัวเองเนาะแบบว่าไม่ได้ปรึกษากันก่อน ความจริงถ้าปรึกษากันอ่ะมันมันช่วยกันได้อยู่แล้วปัญหาทุกอย่างอ่ะ มันช่วยกันหาทางออกได้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ ก็เสียใจกันทั้งทีมที่เขาเลือกที่จะ ทำอย่างนั้นมากกว่า คุยกับทีมอ่ะ ไม่งั้นมันมันมันน่าจะ อะไรอะไรไปได้ดีกว่านี้ เนาะ ก็พร่ำเพ้อมานานละ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมใครที่อยากจะเข้าร่วมทีมนะฮะก็ ผมอยากได้คนที่จริงใจเนาะแบบว่ามาอยู่ด้วยกันแบบ เป็นพี่เป็นน้องกันไปยาวๆ จนเกมแม่งปิดจนตายกันไปข้างหนึ่งเลย แบบว่าไม่อยากได้แบบ <laughs> ยังไงเดียมาแล้วก็หายอะไรเงี้ย คือก็อย่างที่ผมบอกเนาะมันทีมผมอยู่กันเป็นครอบครัวมากกว่ากลุ่มเล่นเกม มีอะไรเราคุยกัน เรา อะไรไม่โอเคเราคุยปรับเปลี่ยนกันได้ พวกผมถึงอยู่กันมานานได้ถึงสองปีสามปีสี่ปี เพราะเรามีอะไรเราคุยกันตลอด ก็ หมดละไม่มีอะไรจะพูดต่อ ก็ลองไปตัดสินใจกันดู นะครับคือมัน ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเนาะในทีมของผม ก็ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษแล้วกัน บาย